Navigator ไปกับแจม
วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังโครงการแบงค์คอก ฮอไรซอน รัชดาท่าพระ คอนโดแบงค์ฮอไรซอนริมถนนรัชดาท่าพระชั้น สิบสอง สภาพดี กั้นห้องเป็นสัดส่วน สภาพดีเฟอร์นิเจอร์ครบพร้อมอุปกรณ์ไฟฟ้าครบ โครงการตั้งอยู่ที่แขวงดาวคะนองเขตธนบุรีกรุงเทพมหานคร ขนาดพื้นที่ ยี่สิบสี่จุดสองศูนย์ ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ส่วนการเดินทางจะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยครับ การเดินทางไปยังโครงการแบงค์คอก ฮอไรซอน รัชดาท่าพระ โดยเริ่มจากบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ดาวคะนอง ขับมุ่งตรงตามซอยสมเด็จพระเจ้าตากสิน สี่สิบ ประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนรัชดาภิเษก ขับมุ่งตรงตามถนนรัชดาภิเษกประมาณ หกร้อยห้าสิบ เมตร โครงการจะอยู่ด้านซ้ายมือครับ
ถึงแล้วครับ
สามารถติดตามทรัพย์ทั้งหมดของเราได้ที่ Facebook Fanpage J Asset Management และช่องทาง YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management.